คุณอยู่กับเราที่ซุปเปอร์ซับเพจกีฬาลำหนึ่งจากท้ายตารางยูโรป้ารอบรองชนะเลิศแมนยูโรม่าใครจะคว้าชัยวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง เริ่มกันที่เจ้าบ้าน Manchester united ฟอร์มดูเด็ดเผด็จศึกคู่แข่งแบบไม่เสียประตูได้ถึง 5 จาก 6 นัดในถ้วยยูโรป้า แต่ฟอร์มในบ้าน 3 นัดที่ผ่านมาคว้า 3 แต้มได้เพียงแค่นัดเดียว เกมนี้ก็เตะในบ้านงานหนักแน่ แต่ก็มีข่าวดีที่เกมนี้จะได้นักเตะตัวหลักพ้นโทษแบนถึง 3 รายได้แก่แฮร์รี่แม็กไกวร์ สกอตต์แม็กโทมิเนและลุคชอ ส่วนป็อกบาและคาวานี่คาดว่าจะได้ลงเล่นหลังได้พักเมื่อสุดสัปดาห์ ด้านทีมเยือนหมาป่ากรุงโรมโรม่าของเปาโลฟอร์เซกาจะขาดเปโดรปีกชาวสเปน ส่วนขุมกำลังที่เหลือพร้อมลงเล่นและคาดว่าคริส สมอลลิงกับเฮนริก มคิทายานจะได้ลงดวลกับทีมเก่าอย่างแน่นอน เกมนี้เป็นเกมแรกที่ทั้งคู่เจอกันในถ้วยยูโรป้าเพราะที่ผ่านมาทั้งสองทีมเป็นขาประจำในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งแมนยูเอาชนะโรม่าได้เป็นประจำ บวกกับฟอร์มช่วงหลังของโรม่าเก็บแต้มไม่ค่อยอยู่ชนะเพียงแค่1นัดเท่านั้นผิดกับแมนยูที่ชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดส่วนใครที่ว่าโซชาไม่เฟี้ยวเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็ทำแฟนบอลเหลียวอ่ะหลังให้สัมภาษณ์จนแฟนจันโลลอสซี่เข้าใจผิดและกระตุ้นนักเตะว่าจะทำอะไรก็ทำให้สุดโลมามึงอย่าไปยอม และอาจนำไปสู่เหตุการณ์กระถินคว่ำคาบ้านแต่เรายังมั่นใจกัดฟันให้แมนยูชนะในนัดนี้ ขอบคุณยังโอมสำหรับรามที่น่าจดจำแบ็กบอลประตูหลังรายงานจอบอ